เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณลุงคุณป้า ที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดกันเสมอนะครับว่า ครูโด่งเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับแล้วก็บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ ก็อีกในหนึ่งนะครับอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้านะครับครูโด่งจึงไม่ได้ แบบรับซื้อแบบโอ้โหแบบ จำนวนเยอะแต่ว่าราคาถูกนะครับของครูโด่งก็ประกาศรับซื้อเหรียญที่เราชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งก็ใช้คำว่ารับซื้ออีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้ เป็นเหรียญที่ครูโด่ง ตามหาแล้วก็อยากได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับก็ใช้คำว่าถ้ามีนะครับก็ ลองลองดูนะครับดูไม่ยากเลย สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ครูโด่งรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาบอกนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยดูเพียงแค่ปีพศ เท่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีนะครับสามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า เป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ไม่ต้องห่วงเรื่องการซื้อนะครับไม่ต้องห่วงขอให้มีเท่านั้นเอง ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูโด่งเข้าใจอยู่นะครับคนที่ทำมาหากินด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เวลาเป็นสิ่งมีค่า เข้ามาดูเลยเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่าเหรียญสลึง เหรียญยี่สิบห้า สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงนะครับที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้ ดูให้ดีนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์โดยเฉพาะปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหนึ่ง ก็ได้ ที่เป็นทองเหลือง เน้นย้ำนะครับ เป็นทองเหลือง เหรียญยี่สิบห้าสตังค์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นทองเหลือง เหรียญนี้มีการผลิตนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีการนำออกมา แล้วก็ไม่ใช่ครูโด่งอย่างเดียวแล้วครับ ทั่วคนที่เป็นนักสะสมหรือว่าพ่อค้าใครเขาก็อยากได้ นี่ครับผมเหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อสูงถึง สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ถ้าเหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ย ห้าพัน บาทเนี่ยได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญบุบเหรียญช้ำเหรียญ เยินออกมาแบบนี้ราคาก็อาจจะมาอยู่ที่ สามพัน แต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดสนิมขึ้นด้วยอะไรด้วยอาจจะลดลงมาอีกนึงเนาะ ก็อยากให้ทำความเข้าใจนะครับ แต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นเนื้อทองเหลือง มีการซื้อขายกันนะครับ ใครมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตังค์ทองเหลืองเยอะๆ พลิกมาดูด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ นึกถึงครูโด่งนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.